แปมาเด้อยังรอหูบ่นอป้าคนนี้คิดฮอดยังจำข้อความคำยอเจ้าได้เสมอ แปมาเด้อคนดีคนอยู่ทางนี้เงินขึ้นมาแล้ว ก็ย้อนหักเงินเบิดแนว บ่ทั่วใจ
理解世界，而非享受它。
ป้าแพทสวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกคนเข้าสู่ช่องป้าแพทด้วยนะคะวันนี้นะป้าแพทอยู่กับเกม LOK League of King หรือ King of Glory KOG ROV จีนก็ได้แล้วแต่ใครจะเรียก และนะคะซีรีส์นี้คลิปนี้จะอยู่กับซีรีส์ MVP The Series กับ support ล่องหนจอมเฟี้ยวฟ้ามะพร้าวแก้วสตง stun เกาะเลือดเทียมมีเยอะครบวิ่งวงวิ่งไวโอ้ my god มาดู step กันสิว่าการลง rank ในครั้งนี้ ป้าจะชนะ MVP หรือว่า MVP ม่วงเรียงไงมาดูกันจ้า ก็ไม่ได้อะไรมากนะคะ คือ support ตัวนี้นี่แบบมี damage นิดหน่อยนะคะ คือ damage จาก skill หนึ่งก็คือแบบต้องเอาตัวไปวิ่งชนเขาอะ แล้วก็ damage จาก skill สองคือโจมตีแบบทำเหมือนตัวหมินนะแบบปึ๊กปึ๊กตัวหมินแล้วก็แบบดึงศัตรูเข้ามาหาเรา
危险的武器，小心被 吞掉人生哦。
แล้วก็ skill จาก passive skill ที่ว่ารอมากี่วินี่แหละแล้วมันจะมีพลัง ถ้าเราโจมตีไปโจมตีเวทครั้งหนึ่งตุ๊บหนึ่งอะไรประมาณนี้นะคะ ก็จะประมาณนั้นแหละแล้วก็ ulti ก็ไม่มีอะไร ulti ไม่มี damage ulti ก็แค่ทำให้เพื่อนๆใกล้ๆตัวล่องหนมีแค่นั้นแหละค่ะ ก็มาดูกันสิว่าป้าจะเล่นยังไงจะโหดหรือเปล่ามาดูกันเลยจ้ะ
自然不会忽悠你。
โถมาก็เจอมอทอสกับลุงตั้งป้อมเลยแล้วเรา support ตัวตีใกล้เรา support damage ใกล้ๆแบบนี้เราจะทำอะไรได้เราจะทำอะไรได้เราจะกันป้อมไหวไหมเราจะกันป้อมใหม่ไหมคะโอ้ยโดนกดยับเลยจ้า
请求集合。
อ้าวแวบไปที่ป้อมแป๊บเดียวเติมเลือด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 จะตีป้อมเราจะตีป้อมตีป้อมเอ้าเอ้าว่าไงว่าไงเอ้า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 หายตัวหายตัวอะไรยิงตัวเห็นไหมล่ะเห็นไหมล่ะเห็นป้าแพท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 ไหมล่ะไม่กลัวไม่กลัวไม่กลัวเห็นป้าแพทไหมล่ะเห็นป้าแพทไหมล่ะเห็นป้าแพทไหมล่ะ กวนไปตั้งนานแต่เพื่อนไม่มีวี่แววจะมาเลยจ้ะ คีซี่เดี๋ยวจะเข้าโอ้คีซี่คีซี่เดี๋ยวเราจะเข้าใจเย็นใจเย็นเดี๋ยวเราจะเข้านะคีซี่ต้องเข้านะลูก
忽悠你。
ถ้าแม่เข้าหนูต้องเข้านะลูกแม่เข้าแล้วค่ะลูกแม่เข้าแล้วค่ะลูก stun หนูอยู่ไหนลูกลูกลูกมาสิคีซี่ลูกคีซี่ลูกคีซี่คีซี่ลูก ulti ก็มีคีซี่ จังหวะอะคีซี่คือจังหวะอะมันอยู่ที่จังหวะลูก
哦，野性的呼唤。
叫对面回家吃饭。
เซฟิตเอาป้ามันอยู่ในพุ่มไม้เราเปิดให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 ้หายตัวหายตัวเราเปิดให้เราเปิดให้มาดิมาดิมาดิเราเปิดให้มาดิมาดิเราเปิดให้มาดิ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 เอาดิเพื่อนเซฟิตเอาดิเอาดิยังไงว่าไงว่าไงโอเค สวยเอออย่างนั้นแหละคีซี่มันอยู่ที่จังหวะมันอยู่ที่จังหวะ ถ้าจังหวะดีอ่ะเราคือดีอ่ะเรา support เราดีอยู่แล้วโอ้ยแค่นั้นแหละ โอ้ยลุงตั้งป้อมป้อมลุงตั้งป้อมอุ้ยจะตายแล้วจะตายใจเย็นใจเย็นเย็นมี skill หนึ่งแล้วเข้าจ้ายังไงลุงตั้งป้อมก็ยิงเราไม่โดนอยู่แล้วยิงเราไม่โดนแล้วกด skill สอง skill สอง skill สอง skill ง่ายไหม easy game มากๆเลยคือง่ายมากเลยอะค่ะ โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยไม่ได้ตั้งใจจะลาดนะคะแต่แบบ ก็ลาดได้อะค่ะ ก็สวยๆค่ะก็ไม่รู้ว่าฝั่งตรงข้ามเขาดิ้นอะไรกันนะคะเพราะว่าอ่านไม่ออกแล้วก็ไม่ต้องไปซีเรียสนะคะเพราะเราจะกด skill ulti ให้เพื่อนหายตัวแล้วก็จะ skill สองเข้าไปอุ้ยอุ้ยอุ้ยอย่าฆ่านะเว้ยน้ำแข็งนะเว้ยน้ำแข็งอย่าฆ่าแต่ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวกวนกวนนี้ก่อนกวนตัวนี้ก่อนกวนตัวนี้ก่อนกวนกวนตัวนี้ก่อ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 นกด skill สอง เฮ้ยคือแบบ เราเป็น support นะคะคือเราก็ ไม่ได้อะไรมากมายนะก็เราเป็น support อะค่ะ support อะเนาะ โอ้ยเพื่อนโอ้ยเพื่อนอย่าเพิ่งใจเย็นใจเย็นเพื่อนใจเย็นใจเย็นใจเย็นกด skill กดเดี๋ยวขอตัวนี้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 โอ้โหมันวิ่งเร็วเอ้าทำไมวิ่งเร็วจังอะ ไอทีวิ่งเร็วมากเลือดเหลือนิดเดียวทำไมไปเร็วอย่างนั้นนะ โถ่เอ้ย
自然不会忽悠你，我可不一定。
เราจะไปตลบหลังมันเพื่อนใจเย็นๆใจเย็นๆคีซี่เข้าแล้วกด skill ล่องหนไปกด skill ulti เพื่อให้เพื่อนล่องหนด้วยกด skill สองไป skill สอง skill เอ้าเอ้า ทำไม skill สองไม่ได้กดอ่ะ อะไรวะถ้าเมื่อกี้ป้ากด skill สองเข้าไปกดมันก็กด skill สองติดนะไม่มันจังหวะมันพลิกแล้วเมื่อกี้เนี่ยอันจริงๆก็งงมากกด skill สองแต่เนี่ยตั้งแต่พุ่มไม้ดีแล้วแต่กดไม่ติดนะสงสัยตอน stun ตอนชะงักก่อนอะ แล้วเราไม่เห็นเลยไม่สังเกตไงเพราะว่านี่แหละข้อเสียของการเล่นในคอมไงมันกดได้ทีละปุ่มอะถ้าเล่นในมือถือนี่ก็กดรวบๆกันเลยนะคะเราจะกดเดนเลนเลนละเราจะจบแล้วเราจะ end แล้วนะเพื่อนมากดเดนแล้วมากดเล่นกดเล่นกดเล่นมามามา อู้นักเวทน้ำแข็งกดเลนกดเลนกดเลนเซฟิตกดเลนเซฟิต stun stun กด ulti หายตัวไอ้เพื่อนหายตัวสวยสวยได้ได้ได้ไหมได้ได้ได้ไหมได้ไหมสวยสวยหมดหอดว่าไงคะสู้ไม่ได้หรอกสู้สู้ทีมบ้านสู้ทีมบ้าน มันง่ายอ่ะอุ้ยไอรีข้างล่างไอรีอ้าวไอรีก็ตายเรียบร้อยโอ้โห คือมัน easy อ่ะคือเกมนี้แบบ easy จริงๆอ่ะเราไป support ด้วยแล้วทีมดีด้วยมันก็ ลงแรงอ่ะไม่ได้อะไรอ่ะ
准备越塔强攻。
Your team has destroyed a turret. An enemy has been slain. Aced. Your team has destroyed a turret.
เอาล่ะเพื่อนเราชนะแล้วล่ะคือแบบเราจะดันเลนแล้วเราก็ชนะแล้วล่ะเห็นไหม
Your team has
คือแบบไม่อยากพูดเลยว่าคือเกมไวอะค่ะคือเกมไวอะค่ะ
开始撤退，开始撤退，
คือลงแรงแบบเกมไวอะค่ะอุ้ยหนีก่อนหนีก่อนนะคะ
请求集合。
อุ้ยต้องช่วยเพื่อนแล้วค่ะกด ulti ให้เพื่อนล่องหนค่ะกด skill 2ค่ะไปค่ะดึงค่ะดึงค่ะดึงตูดตูดจับเรียบร้อยค่ะกด skill 1ค่ะเรียบร้อยกลับค่ะตีฟรีก็สวยตีฟรีก็สวย skill 1ก็สวย ulti ก็สวย skill 2ก็สวยคนมันเก่งมันสวยทำยังไงมันก็สวยนะเข้าใจปะ
Has been slain. Double kill.
คือแบบจะ end ตอนนี้ก็ได้นะคะแต่แบบก็เราสวยเราไม่ end นะคะเราจะยื้อทำไมอะคะเผื่อได้10 kill ซีรีส์เลยค่ะ
Your team has destroyed a turret.
อู้อยู่อู้อยู่อะไรจะทำเพื่อนแล้วเหรอจะทำเพื่อนแล้วเหรอเดี๋ยวกด ulti เพื่อนหนีหนีหนีก่อนหนีก่อนหนีก่อนเพื่อนกด ulti หายตัวเห็นไหมหายตัวเทพมากดูแล้วแบบป้านี่มีแสงวิบวับวิบวับเต็มตัวเลยคือแบบโอ้ยนี่เป็น support เทพเทพเจ้าเทพเจ้า support
叫对面回家吃饭。
เฮ้ยเพื่อนเห็นปะเห็นลูกแกะลงฝูงไหมเพื่อนจัดการสิคะจัดการสิคะจัดการสิกด ulti โอ๊ยกด ulti ไม่ได้กด ulti ไม่ได้ต้องกด skill 2ก่อน skill 2 skill 2นี่ จบอะคือ กด skill 1เข้าไปอะค่ะกด spell stun นะคะกด skill 2ก็จบแล้วค่ะ
忽悠你，我可不一定。请求集合。
อู้ยสวัสดีลุงตั้งป้อมเอาลุงลุงตั้งป้อมทำไมลอยสูงจังคะลุง ลุงไม่กลัวความสูงเหรอลุง ลอยสูงเกินว่ายังไงสองตัวนี้สองตัวนี้ว่ายังไงคะจะหนีได้เหรอจะหนีได้เหรอจะหนีป้าแพทย์ได้เหรอจะหนีหนีไม่ได้หนีไม่กด skill 2ค่ะเรียบร้อยจบจ้ะ คือ ก็ไม่อะไรนะที่มันโหดจริงอะเอา end เลยเพื่อนมาจบจบกันจบจบความรักจบจากตรงนี้ไม่ว่ามันจะดีไม่ใช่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 ไม่ว่ามันจะดีสักแค่ไหน
发起进攻
ณจุดนี้ไม่มีใครจุดพวกเราได้แล้วเพื่อนไม่มีใครหยุดไม่มีใครหยุดได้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 ตีป้อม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 นี่ตีป้อมว่าไงแม่โอเคมังกรเดินเลนมาแล้วว่าไงเพื่อนเอาจบไหมจบเลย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  นี่ไม่ต้องมีแพ้ไม่ต้องมีแพ้ก็จบได้คืองงมากนะคะ ก็ เป็นไงบ้างคะ MVP The Series คือป้าแพทได้ MVP มาตั้งแต่แรกตั้งแต่ต้นเกมจนถึงท้ายเกมเลยคือแบบไม่มีใครแย่ง MVP ป้าออกไปได้เข้าใจปะ คือลงแรงด้วยเห็นไหมคะ อาจจะสังเกตว่าดาวอาจจะตกนะคะเพราะว่าลงหลายครั้งมากอู้ยเห็นไหมคะเห็นไหมคะ นะคะก็ประมาณนี้นะคะชอบหรือเปล่าคะในคลิปนี้นะถ้าชอบก็ฝากกดไลค์ด้วยนะ ชอบมากก็ฝากกดแชร์นะคะชอบมาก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 ก็ ฝากกด subscribe กดติดตามกดปุ่มกระดิ่งนะคะจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆเอ๊ะอะไรอะ โอ้ย skin อ๋อ skin ว่ะ นี่ไง อ๋อ นี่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  oh my god นี่คือ skin ของซีซั่นนี้นะคะ skin ที่เขาแจกฟรีตอนลง rank อ่ะ เออ ลง rank ครบ10ครั้งชนะ10ครั้งก็ได้ ชิวๆคนมันเก่งอะนะคะ ก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่รับชมกันนะคะ ดูจนจบนะจ๊ะขอบคุณมากๆเลย มีอะไรอยากให้ป้าเล่นตัวไหนก็คอมเมนต์ได้นะ ถามว่าป้าออกของอะไรเซตไหนก็ตามนี้นะคะ หรือว่าใครไปดูที่ต้นคลิปนะ ก็จะมีนะเซตของที่ป้าจะออกนะคะ ก็นั่นแหละค่ะ บ๊ายบายไว้เจอกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย